สวัสดีครับ เคยได้ยินเรื่องราวของตัวตนที่ไม่ได้เกิดจากสวรรค์ ไม่ได้เป็นวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ถือกำเนิดขึ้นมาจากพลังความคิดอันมหาศาลของมนุษย์ล้วนๆบ้างไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของท้าวหิรัญพนาสูร อสูรผู้พิทักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยพลังจิตครับ
ถ้าพูดถึงโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า หลายคนก็คงจะคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับ เป็นสถานพยาบาลชั้นนำของประเทศ ที่ซึ่งวิทยาศาสตร์และการแพทย์สมัยใหม่ คือความหวังสูงสุดของผู้คน
แต่รู้ไหมครับว่าที่แห่งนี้เนี่ยมันมีความซ้อนทับกันอยู่ของสองโลกเลยก็ว่าได้ คือด้านหนึ่งเป็นโรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่อีกด้านหนึ่งที่นี่คืออดีตพระราชวังพญาไทที่ประทับของล้นเกล้ารัชกาลที่ หก เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในประวัติศาสตร์ และความลี้ลับที่ยังคงอบอวลอยู่จนถึงทุกวันนี้
แล้วก็นั่นล่ะครับ ท่ามกลางดินแดนแห่งวิทยาศาสตร์ที่ทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้ กลับมีเรื่องราวของร่างหนึ่งที่ยืนหยัดอยู่ด้วยพลังเหนือธรรมชาติ เป็นเหมือนวิญญาณในโรงพยาบาล
ลองนึกภาพตามนะครับ ระหว่างทางเดินของตึกผู้ป่วย หรือใกล้ๆกับห้อง ไอ ซี ยู ที่ที่เต็มไปด้วยเครื่องมือแพทย์ล้ำสมัย จู่ๆก็มีรูปปั้นสำริดของนักรบโบราณ ร่างใหญ่หน้าตาดุดัน ยืนถือไม้เท้าจ้องมองเราอยู่เงียบๆ และนี่คือจุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ จากบันทึกที่มีอยู่เนี่ยเขาบอกว่าท่านผู้นี้ไม่ใช่ผีที่ตายไปแล้ว ไม่ใช่เทวดาจากสวรรค์ แต่ท่านคือสิ่งมีชีวิตที่ถูกคนเรานี่แหละ สร้างขึ้นมาด้วยพลังจิตล้วนๆเลย
เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าท่านเกิดขึ้นมาได้ยังไง เราต้องย้อนเวลากลับไปไกลหน่อย กลับไปในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า กลางป่าที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดแห่งหนึ่งเลย คือในปีนั้นเนี่ยนะครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชซึ่งก็คือรัชกาลที่ หก ของเราในเวลาต่อมาท่านมีกำหนดการจะเสด็จประพาสแล้วเส้นทางเนี่ยมันต้องผ่านป่าดงพญาไฟ ซึ่งชื่อเสียงของที่นี่เนี่ยโหดมากครับ ถึงขนาดมีคนพูดกันว่า ใครเข้าไปอาจจะได้ไม่ได้กลับออกมา
คือมันไม่ได้อันตรายธรรมดานะครับในป่าเนี่ย โอ้โห มีทั้งไข้ป่าหรือมาลาเรียนั่นแหละครับ ที่ฆ่าชีวิตคนมานับไม่ถ้วน แล้วก็ยังมีสัตว์ร้าย ทั้งเสือทั้งช้าง แต่ที่คนกลัวกันที่สุดเลยนะ คือเรื่องที่มองไม่เห็น พวกอาถรรพ์พวกเจ้าที่เจ้าทาง คือเป็นที่รู้กันเลยว่าน้อยคนมากที่จะรอดชีวิตออกมาได้
พอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ การมีแค่องครักษ์ที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่พอซะแล้ว มันเลยต้องมีผู้พิทักษ์รูปแบบใหม่เกิดขึ้นมา ผู้พิทักษ์ที่ไม่ได้สร้างจากเนื้อหนัง แต่สร้างขึ้นจากพลังแห่งจิตใจครับ
ไอเดียเบื้องหลังนี่น่าสนใจมากครับ คือมันไม่ใช่การไปอัญเชิญวิญญาณที่ไหนมานะ แต่เป็นการใช้ศาสตร์ที่เรียกว่าเจตภูต หรือถ้าเป็นฝั่งตะวันตกเขาจะเรียกว่า Tulpa พูดยังไงก็คือการสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่เลย จากการรวมพลังจิตกับความเชื่อของคนเยอะๆเข้าไว้ด้วยกัน
และวิธีสร้างเนี่ยฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ต้องใช้พลังใจมหาศาลเลย ขั้นแรกเลยคือ ทุกคนต้องจินตนาการภาพให้เหมือนกันเป๊ะๆทั้งหน้าตารูปร่างนิสัยต้องชัดเจน ต่อมาก็กำหนดหน้าที่ให้เลยว่าต้องทำอะไร ในที่นี้คือปกป้องคุ้มครอง และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ สั่งให้ทุกคนเชื่อ และทำเหมือนกับว่าสิ่งนั้นมีตัวตนอยู่จริง ๆ ภาพที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ หก ทรงสร้างขึ้นในพระทัยคือชายร่างยักษ์ ผิวดำทะมึน หน้าตาดุดันน่าเกรงขาม แต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ภักดี แล้วก็พระราชทานนามให้ว่าหิรัญ ให้เป็นเหมือนอสูรผู้พิทักษ์ประจำคณะเดินทางในครั้งนี้ และเชื่อไหมครับว่ามันสำเร็จการสร้างครั้งนี้มันสำเร็จจริง ๆ แล้ว หลักฐานที่มายืนยันการมีตัวตนของท่านเนี่ยก็เริ่มปรากฏขึ้นมาแบบที่น่าขนลุกเลยทีเดียว
ตำนานแรกเลยที่ทำให้ทุกคนเริ่มเชื่อสนิทใจก็คือเรื่องของอาหารที่หายไปกับกลิ่นซิกาปริศนา คือมีบันทึกเอาไว้เลยนะครับว่าพวกข้าราชบริพารที่ต้องจัดเครื่องเสวยไปถวายให้ท่านฮิรันเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ อาหารมันพร่องไปนะ เหมือนมีคนมากิน จริง ๆ แล้วที่แปลกไปกว่านั้นคือ แถวๆนั้นอ่ะมักจะมีกลิ่นควันซิกาหอมๆลอยมาตลอด ทั้งๆที่ไม่มีใครสูบเลยสักคน
ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีอีกตำนานที่ตอกย้ำว่าท่านทำหน้าที่ผู้พิทักษ์จริง ๆ ในป่าทึบแห่งนั้น ผู้ฐานยามที่เข้าเวรตอนกลางคืนเนี่ยเล่าตรงกันหมดเลยครับว่า เห็นเป็นเงาดำๆร่างสูงใหญ่เดินตรวจตรายามวิกาลอยู่รอบๆค่ายที่พัก บางทีก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดังเปรี้ยเปรี้ยเหมือนมีคนตัวใหญ่มากๆเดินเหยียบ เสียงพวกนี้แหละครับที่ทำให้สัตว์ร้ายไม่กล้าเข้ามาใกล้เลย ทีนี้เราวาร์ปกลับมาที่ปัจจุบันกันครับ จากผู้พิทักษ์ในป่าดงพงไพรวันนั้น สู่ผู้เฝ้ามองในโรงพยาบาลวันนี้ หน้าที่ของท่านก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา คือถ้าเราลองดูนะครับ บทบาทของท่านมันเปลี่ยนไปจริง ๆ จากสมัยก่อนที่เป็นองครักษ์พิทักษ์ในหลวงในป่าหรือในวัง มาวันนี้ท่านกลายเป็นผู้เฝ้าไข้ในห้องผ่าตัดใน ไอ ซี ยู ภารกิจก็เปลี่ยนจากที่เคยต้องขับไล่สัตว์ร้าย มาเป็นการปัดเป่าความเจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งความตาย แล้วก็ให้กำลังใจกับคนไข้แทน แล้วเรื่องเล่าในโรงพยาบาลยุคใหม่เนี่ยก็มีอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ พวกพี่ๆหมอพยาบาลเขาก็เล่ากัน ทั้งเรื่องเสียงไม้เท้าที่ดังก้องมาตามทางเดินดึกๆ ก๊อกก๊อกก๊อก หรือเรื่องที่คนไข้ที่อาการหนักๆ ฟื้นขึ้นมาเล่าว่า เห็นชายร่างใหญ่มายืนเฝ้าอยู่ปลายเตียง ที่พีคสุด คือบางคนบอกว่าเห็นท่านโบกมือปัดเงาดำๆที่กำลังจะเข้าใกล้คนไข้ และหลังจากนั้นคนไข้ก็อาการดีขึ้นอย่างกับปาฏิหาริย์
เรื่องทั้งหมดนี้มันก็พาเรามาสู่บทสรุปที่น่าคิดนะครับว่า นี่คือความจริงของพลังแห่งความเชื่อ เป็นตัวตนที่ไม่ได้เกิดจากความตาย แต่ถือกำเนิดขึ้นมาจากความศรัทธา และความภักดีอย่างแท้จริง
เรื่องราวของท้าวหิรัญยพนาสูรมันอาจจะเป็นข้อพิสูจน์ที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็ได้นะครับว่าจิตสำนึกของมนุษย์เราเนี่ยถ้ามันรวมกันอย่างมุ่งมั่นและแน่วแน่ มันสามารถกลายเป็นพลังที่สร้างสรรค์อะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นมาจริง ๆ ได้ และตราบใดที่คนยังเชื่อ ท่านก็จะยังคงอยู่ต่อไป
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ครับว่า ถ้าพลังความคิดของคนหมู่มากมันทรงพลังพอที่จะสร้างผู้พิทักษ์ที่อยู่มาได้นานเป็นร้อยปี แล้วพลังเดียวกันนี้ล่ะครับ มันจะสามารถสร้างอะไรอย่างอื่นขึ้นมาได้อีกบ้าง